กราบสวัสดี FC สู่หูทุกคนครับมือหนึ่งหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านสงยางนะครับลุงหลอดเขียนสวนยาง <laughs> ลุงหลอดพิมพ์ผิดขออภัยนะครับบ้านสงยางนะครับ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งนะครับปอประกาศสิทธิ์นะครับ ยี่สิบ ห้าสิบห้าเดี๋ยวสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองอิสระสาธุนะครับผม สามสิบ หกสิบห้าเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามกองฟ้านะครับ ยี่สิบ สี่สิบห้าเดี๋ยวสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่กันเจริญนะครับ ยี่สิบ ห้าสิบนะครับเดี๋ยวสามร้อยห้าสิบห้าคะแนน ผ่านห้าวินะครับห้าวิทำงานนะครับบั้งที่ห้าหนุ่มน่าจะรวยนะครับ ยี่สิบ หกสิบเดี๋ยวสองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบเดี๋ยวสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ด พี เค Galaxy นะครับ ยี่สิบ หกสิบเดี๋ยวสี่ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดบิ๊กตึงนะครับ สามสิบ เจ็ดสิบเดี๋ยวร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าจิเบิกฟ้านะครับ สามสิบ หกสิบเดี๋ยวสามร้อยหกสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบเพชรพลังหนุ่มนะครับ ยี่สิบ หกสิบเดี๋ยวสามร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสามอันตรายนะครับ ยี่สิบ หกสิบเดี๋ยวสามร้อยหกสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับกินหาวินะครับผมบั้งที่สิบสองสราชวงศ์หกสิบ สิบวิเดี๋ยวสามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามเพชรลำฟ้านะครับ สี่สิบห้า แปดสิบห้าเดี๋ยวสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสี่ลานภูยมนะครับ สิบ สี่สิบเดี๋ยวสามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้หาวินะครับบั้งที่สิบห้าแอดเทวดา แปดสิบห้า ยี่สิบห้าเดี๋ยวสี่ร้อยสามสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหกอเฉลิมพล สามสิบ หกสิบห้าเดี๋ยวสามร้อยสามสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบเจ็ดโกแก่นะครับ ห้าสิบ แปดสิบห้าเดี๋ยวร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยแพ้นอกเลยนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับกุหลาบขาวนะครับ สามสิบ หกสิบเดี๋ยวสองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าเทพทับหลวงนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวสามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบป้อมทางหลวงนะครับ สามสิบห้า เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวสองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดใช่เมฆา สี่สิบ แปดสิบเดี๋ยวสามสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้ได้หน่อยคักนะครับบั้งที่ยี่สิบสองครับเสียบาทนะครับ หกสิบเพียงสี่ร้อยนะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับโอ้โหนะครับผมมื้อนี้นะครับสู้กันดุเดือดนะครับผมดุเดือดแอดเทวดานะครับดูราคานะครับ แปดสิบห้า ยี่สิบห้านะครับก็นำไปกินข้อคือเก่านะครับผ่านห้าวินะครับโอ้โหราคานี่นะครับต่อไปอาจจะได้ราคาสูงกว่านี้นะครับเพราะว่าเซียนยางหลาบแล้วนะครับบ่เอาแล้วนะครับคิดว่านะครับผมแต่มื้อนี้กะเขาเขาถือกระบาดเขาบ่ถือกะจังนะครับผมส่วนมากสีสีแดงสมากกลัวนะครับบ้านสงยางนะครับต้องขออภัยนะครับลุงหลอดพิมพ์ผิดนะครับสวนยางนะครับเพราะว่าลุงหลอดใส่ เอ ไอ ในการเว้านะครับแล้วเขาก็พิมพ์ให้นะครับผม <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ